มือที่สามหรือเปล่า มือที่สามหรือเปล่า
มือเดียวกันครับ
เออ อุ๊ยปาร์คมองแรงค่ะเมื่อกี้
ให้เขาเลือกเองให้เขาเลือกเอง
อ่ะพี่เจ๋งสัมภาษณ์เลยค่ะ
โอเค
พี่เจ๋ง
งั้นผมขออนุญาตทำหน้าที่เองเลยนะครับ
ไม่มีสัมภาษณ์เรา <laughs> สัมภาษณ์คนสัมภาษณ์คน ตรงนี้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 
อ๋อไฟไฟไฟ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับอ่ะอย่างแรกเลย
เดินหน้าหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้าเอาให้ไฟดู
อ่าโอเค
นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงจากเรื่อง meandwho โปตัวปลอมนะครับ ไหนชื่ออะไรแล้วก็เรื่องรับบทเป็นอะไรครับ
ครับผมสวัสดีครับผม seng_wichai นะครับรับบทเป็นอี้ในเรื่องนะครับซึ่งอี้เนี่ยก็เป็นเด็กหนุ่มน่ารักสดใส มีแต่ความหวังดีให้กับคนรอบข้าง
นี่ไง
อันนี้ล้อเล่นนะ
นี่ไง
<laughs> ล้อเล่นจริงๆจริงๆอี้เป็นคนเป็นคนมีแบบมีแผนเขาเรียกว่าเป็นคนที่ชอบวางแผน
นี่ผม เออ อืม
อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนดีนะ
ฮะเนี่ยน่ารักซะด้วยนี่ขนาดผมถามแค่ชื่อนะ
ไปหมดแล้ว
มาทั้ง character เลย อ่าใช่อ่ะแล้วสมมติอ่ะไหนไหนฝากให้คนดูคนดูบอกฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อย
ครับก็อยากฝากโปรตัวปลอมด้วยนะครับอย่างที่เห็นเลยว่าทั้งพี่บิ๊กทั้งน้องปาร์ครวมถึงแทนถึงเจ๋งเองก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ
เรียกว่าสนุกสนานมากเรื่องนี้ทั้งมีทั้งเรื่องของการย้อนเวลาหรือว่าการกลับมาโลกปัจจุบันบอกเลยว่าเนื้อเรื่องสนุกมากๆและรวมถึงพี่ทอมมี่พี่ป๊อปปี้ก็มาแจมในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน่
ครับผม นี ใช่แล้ว
ดูมันดีบอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนอย่าลืมติดตามกันนะครับผม
ต้องเลยครับโอ้โหพูดขนาดนี้เราก็ไม่รู้จะถามอะไรต่อเลย
ครับ ผมก็ไปต่อไม่เป็นเหมือนกันครับ
<laughs> ชุดเป็นไงคะ character วันนี้ไม่เหมือนแบบในเรื่องน้องน็อกบอยเลย รู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกโตขึ้น
อืมโตขึ้นเหรอ
รู้สึกว่าผมได้เป็นผู้เป็นผู้เป็นคนเหมือนกันแล้วนะตอนนี้
เอ
อืมอ่ะแล้วปกติไม่เป็น
อ
ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
อ่ะไม่เป็นเฉยเลย
<laughs>
มันต่างลุคนี้มันต่างจากตอนถ่าย pilot ไหมคะ
ต่างไหมผมว่าต่างนะอย่างวันนี้คือเห็นตัวละครมากขึ้นอย่างวัน pilot เราจะเห็นความฉูดฉาดของตัวเขาเป็นอีกสีหนึ่งไปเลยอย่างวันนี้เห็นความโทนที่มันเป็นความ
อืม
soft warm ใช่ครับรู้สึกว่าวันนี้ก็เลยแอบชอบแอบชอบสไตล์นี้เหมือนกันแต่ว่าผมไม่สามารถใส่ได้
นี่มีคน มีคนบอกว่าโดนน้องอี้ตก น้องอี้ยิ้มน่ารักมาก
เฮ้ยขอบคุณครับ
งั้นต้องยิ้มหนึ่งทีละนี
ไหนยิ้มอีกสักที่ โดนน้องอี้ตกครับ
เอาพูดถึงการแต่งตัวบ้างพูดถึงการแต่งตัวผมว่าเรื่องการแต่งตัวก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าจับตาในเรื่องนี้เพราะว่า
ยังไงครับผม ใช่
ปกติแต่งตัวแบบนี้พวกเราก็ไม่เคยแต่งกันเหมือนกันแต่งแบบนี้รู้สึกยังไงบ้าง
คนละ feel เลยนะ feel ใหม่เลยนะแล้วก็เหมือนพี่รู้สึกว่าเขาเติมชุดเขามีเยอะด้วยนี่ใช่ป่ะไม่ได้มีแค่นี้ด้วย
โปรฟิลเลย ใช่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 วันนี้เรามาฟิตเราก็มีหลายชุดนะครับใช่แล้วครับ
เจ๋งจังเลย อันนี้เป็นแค่ชุดแรก
เออแต่งแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยตังเรามีมากขึ้น
มีพลังนะ
เออ
เออมีพลังมากขึ้น
รู้สึกมีพลัง
แต่งแล้วรวย
อะไรอย่างงี้
แต่งแล้วรู้สึกรวย
แต่งแล้วรู้สึกรวยใช่ปกติไม่มี
แต่จังหวะกลับบ้านก็ซึมๆหน่อยนะ
มีคนถามว่ามีคนถามว่าวันนี้มี amethyst กันหรือเปล่าอ่าบอกว่าแปลว่ามีคนดูมาจากแบบใน pilot
ข้อมือใช่ไหม
เข้ามือ
เล่าสิเล่าสิ
จริงๆอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นกิมมิคเป็น
ใช่เป็นกิมมิคที่ใส่เอาไว้ด้านในนะครับผมซึ่งตัวกิมมิคเนี้ยจะเป็นตัวที่เชื่อมของตัว อดีตกับปัจจุบันแล้วก็คนใหม่คนเก่าตึ๊ดตัดตึ๊ดตัด
นี่นี่คู่นี้คู่นี้คู่นี้ไหนเล่า amethyst สิของคู่นี้
คนปัจจุบันนี้คนปัจจุบัน
ยังไงสิ เบสิกเป็นยังไงนะครับ อันนี้อันเก่าอ่ะ
อเมทิสคือ
อ่ะเดี๋ยวไปไปไปอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกัน
ยังไงสิครับ
เชิญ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 
ด้วยความที่สุริยะมีพลังอ่านใจได้ใช่ไหมแล้วหินอเมทิสเนี่ยเป็นตัวที่ถ้าใครถือไว้หรือครอบครองไว้เนี่ยจะ
เฮ้ย
สามารถป้องกันการอ่านใจ ได้
อ๋อ
ทำเดินทำเดินเดินก้าวเดียวพอนะ
แต่ของเก่าก็ อาจจะไม่ได้อัปเดต
ซึ่งในไทรอดก็จะ
มอง
หรอ
มีซอฟต์แวร์ด้วยเหรอ ซอฟต์แวร์หิน ของใหม่มันก็ต้องเลิศกว่าวะ
แต่ล่าสุดเจอพี่ยะเขาก็
อ่า
up version ให้ไงใช่ไหม
ของ
อันเดิมอันเดิมไม่ได้ up
ของเราแพงกว่าหรือเปล่าของเราเป็นสร้อยของเขาเป็นแค่กำไล
เออของเราสิบล้านของเขาเท่าไหร่
อ่า
ยะพูดอะไรหน่อยสิโรงแรมวันนั้นอ่ะยะ
เถียงกันเองเลย
เฮ้ยเราลอยตัวเหรอ
ลอยตัวเลย ก็เป็นการการ
บรรยากาศมันคึกครื้น
เพลินเพลิน
กำลังใจ
อ่านี่นี่พี่แพนกำลังถ่ายกันอยู่นะคะเออเออเออให้ดูแป๊บเดีย
ถามคนนี้ถามคนนี้ถามคนนี้
ว
ยังไงบ้างลุคของพี่แพนลุคของพี่แพน
ครับ รูปของพี่แพนเหรอเอาจริงๆก็โอ้โห
ให้บรรยายให้ให้แฟนเห็นภาพอ่า
บรรยายตอนนี้เหรอปกติว่าหมายถึงว่าจากพี่แพนปกติแล้วก็มาตรงนี้นี่
เออต่างกันยังไง
ต่างกันยังไงใช่ไหมคือโอ้โหอันนี้คือเท่เลยแบบ
เท่มากเลยนะ
ตอนนี้ตอนนี้ที่ใส่อยู่นี่คือถ้าใส่แจ็คเก็ตหนังก็เหมือนแบบ biker พี่แบบ biker เลยแต่ว่าสมมติปกติคือพี่แพนเป็นคนแบบแต่งตัวแบบชิลๆอบอุ่นสบายใช่ใช่
สบายสบาย
นั่นแหละครับ
<laughs> โอเค ขอให้ทุกคนนะคะอวยพรปีใหม่
อ่า
กันหน่อยกันหน่อย
คริสต์มาส อุ้ยตายละอะไรทีมงาน ทีมงานเขากรี๊ดกันลุกกันอยู่อ่ะแพนไปดูหน่อยแพนไปดูหน่อย
<laughs> อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ เป็นความลับเป็นความลับเออ
อ๋อโอเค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 ความลับเหรอ
อ่ะ
ผมก่อนเลยกันก็สุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนเลยนะครับ ปีใหม่ปีนี้นะไอ้ปีใหม่ปีที่จะถึงก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะครับเอ่อเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงและที่สำคัญก็คือ อยากได้อะไรคาดหวังอะไรไว้ก็ขอให้สิ่งที่คาดหวังและก็สิ่งที่อยากได้ เป็นจริงทุกอย่างเลยนะครับผม
inter fan หน่อยได้ไหมคะอวยพร
เออ because
inter fan หน่อยได้ไหมคะ
Okay, um, Happy New Year for the upcoming year to all the V T V fans out there. Um, for the next year coming up, we um, hope it's the best year for you guys could ever wish for.
ว้าว
อ่า bravo bravo
อ่าบิ๊กแปร์อ่าบิ๊กแปร์สิ
Hello everyone happy นะ
ถูกทำไมแปลสั้นจัง
ถูกไหมก็ถูกไหม
เออ
ถูกแต่มันสั้นๆเนาะมันสั้นๆสั้นๆออกกระชับเนี่ยหรอ
สั้นๆได้ใจความ
อ่าพี่เซ้งครับผม
อวยพรหน่อยครับ
ครับผมก็ Happy New Year นะครับผมใครกลับบ้านเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ รวมถึงอะไรที่ไม่ได้ทำในปีนี้ขอให้ได้ทำในปีหน้านะครับผมที่สำคัญปีหน้าอย่าลืมรอติดตามโปตัวปลอมกับพวกเรา
อืม
นี่ไง
ทั้งสี่ห้าคนด้วยนะครับผม
โอ้โห อันนี้คือคุมหมดเลย
เออ
ไว้เจอกันครับขอบคุณ
นี่น่ารักมากแฟนๆเขาเขาพิมพ์กลับมาว่าแบบอวยพรกลับบ้างขอให้ทุกคนที่อยู่ในใน fitting วันนี้มีความสุขในปีใหม่นี้เช่นกันขอให้กลับบ้านเดินทางโดยสวัสดิภาพมีความสุขมากเหมือนกันค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ รับพรด้วยรับพรด้วยเออ
ครับพี่ยะ พี่ยะเริ่มเลยค่ะพี่ยะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ปีนี้ตั้งใจจะทำอะไรก็ขอให้ผมเป็นกำลังใจให้ พวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้ทำความสำเร็จที่ตั้งไว้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็เดินทางไปไหนขับรถดีๆนะครับ เดินทางปลอดภัย ถ้าเกิดว่าว่างๆก็มาดูซีรีส์พวกเราได้นี่
เออ
ดู pilot ไปก่อนดู
ไพลอต
pilot ไปก่อนเดี๋ยวเรามีคอนเทนต์มาเสิร์ฟให้เสมออยู่แล้วครับ
อ่าดู pilot ไปก่อน
ติดตามได้เลยครับ
ครับผม อันนี้เป็นอโปหรือเป็นใครคะเนี่ย
อยากได้ร่างไหนครับอยากได้ร่างไหน
อย่างไงร่างไหนเลือกเลย
เอ่ ม
อุ้ยเขาเลือกให้เราเลือกได้เลยเหรอ
อยากอยากให้วีน่ะ
นี่นี่ให้ให้แฟนให้แฟนคลับพิมพ์มาว่าอยากเห็นร่างไหนอยากเห็นอวยพรปีใหม่แบบไหน
อยากเห็นร่างไหนคะแฟนๆอยากเห็นร่างไหนคะ
มีพบพรกับอาโป
หรืออาทร
เออ
รวมรวมรวมสลับ
ให้เมนมาถ้าใครอยากให้แบบอวยพรแบบอโปพิมพ์หนึ่งใครอยากให้อวยพรแบบ
เออ
ออบทอน
พบพรพิมพ์สองอ่ะ
นี่อาโป
อาโปยากนะ
อาพับ
อ่ะ ไม่
อ่ะอโป
จบ
นี่
จบแล้วขอให้เลย
อโป
ขออาโปครับ
อาโปค่ะอาโป
หนึ่งสองสามเข้า character
เฟียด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 
นี่อย่างกันมากัน
เราต้องทำเป็นเหมือนตลกคาเฟ่ให้เขาหน่อยแบบอย่างเงี้ย
หนึ่งวันหนึ่ง
ตัดหน้า
ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ปีใหม่แล้วก็ อย่าลืมหาอะไรทำใหม่ๆด้วยนะครับ
เออ
ไปหาอะไรใหม่ๆทำซะ
เรื่อง
ขอให้ได้อยู่กับครอบครัวที่ทุกคนรักนะครับเพราะว่าคนอื่นอวยพรทุกอย่างไปแล้วผมก็ขออวยพรแค่นี้แหละแต่ว่า อยากฝากโปรโตคอลด้วยนะครับปีหน้าสนุก
อ่าโอเค โอเค
อยากอยากให้แฟนเป็นผู้กำกับตอนนี้มาก
ไม่ได้ เดี๋ยวเห็น เดี๋ยวเห็น
เดี๋ยวเห็นจอเดี๋ยวเห็นจอ
อ่า โอเค บ๊ายบายค่ะ เจอกันช่วงบ่ายนะคะ บ่ายโมงครึ่งนะคะ